ศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลออทิสติกจังหวัดนนทบุรี สังกัดกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ตั้งอยู่ที่เลขที่ 78/78 หมู่ 1 ซอยภูมิเวช 13 ตำบลบางตลาด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี กลุ่มเป้าหมาย ให้บริการบุคคลออทิสติก เพศชายและเพศหญิง อายุ 12-25 ปี ระดับอาการ Moderate Autism และ Mild Autism ศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลออทิสติกจังหวัดนนทบุรี เป็นหน่วยงานขับเคลื่อนการส่งเสริมพัฒนาบุคคลออทิสติกและครอบครัว โดยมีส่วนร่วมจากเครือข่าย สามารถอยู่ในสังคมอย่างเท่าเทียม ภารกิจของศูนย์ 1. ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพบุคคลออทิสติกในทักษะ 6 ด้าน ได้แก่ ทักษะการช่วยเหลือตัวเองในชีวิตประจำวัน เรียนรู้การดูแลตนเอง การทำงานบ้าน เพื่อช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง ทักษะทางภาษาและการสื่อสาร ส่งเสริมการพูด การฟัง สื่อสารด้วยภาษาท่าทาง และการปฏิบัติตามคำสั่ง ทักษะพฤติกรรมและอารมณ์ โดยศิลปะบำบัด ช่วยให้เกิดสมาธิ ลดพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ ทักษะการรับรู้และการเคลื่อนไหว ส่งเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ สหสัมพันธ์ของร่างกาย ในรูปแบบกิจกรรมบำบัด และเสริมสร้างสมรรถภาพด้วยกีฬา ส่งเสริมทักษะทางสังคม เรียนรู้การเข้าสังคม การปรับตัว การอยู่ร่วมกันกับผู้อื่น และมารยาททางสังคม
ช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนจะให้ใช้หาสักตัวไม่คิดคุณค่า มารักพี่เธอไม่ยอมชีวา มาที่มาเป็นของเมียกัน
และทักษะทางวิชาการ นอกจากการฝึกทักษะ 6 ด้านแล้ว ทางศูนย์ยังส่งเสริมการเตรียมความพร้อมทางด้านอาชีพ ให้แก่บุคคลออทิสติกและครอบครัว เพื่อนำไปต่อยอดสร้างอาชีพ ส่งผลให้เกิดรายได้ในอนาคต
If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, the water. You feel defeated, falling on your knees and looking up for some hope tonight. You try to stand up, but you throw your hands up like you no longer have the strength to fight. 'Cause you've seen too many sunsets, too many days ending in the darkest night. But on your own, you'll never know, you'll never know. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, the water. Believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. If you believe. They say that all you need is faith, but it's almost like you lost your way. Took a few wrong turns, took a few breaks, falling behind now, looking for grace. 'Cause you need someone to lift you up, yeah, make right all the things you've done. 'Cause on your own, you'll never know, you'll never know. If you believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, the water. Believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. If you believe, if you believe, yeah. You can do anything, you can do anything, you can do anything if you believe. If you believe you can Move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water, the water. Believe you can move the highest mountains, cross the greatest oceans, walk across the water. If you believe, yeah.
ภารกิจที่ 2 พัฒนาชมรมผู้ปกครองให้เข้มแข็ง ภารกิจที่ 3 คุ้มครองสิทธิบุคคลออทิสติกและครอบครัวอย่างเท่าเทียมในสังคม ภารกิจที่ 4 ส่งเสริมการทำงานแบบบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน ภารกิจที่ 5 สร้างเจตคติที่ดีต่อบุคคลออทิสติก